นะ ให้ฝึกนะคะกำเท่าที่ทำได้เนาะ
อืม
แล้วก็แบ กาง แล้วก็หุบ หุบ แล้วก็หยิบ อันนี้เป็นท่าปกติเนาะ
อืม
หยิบ หยิบเลยแต่ละนิ้วอ่ะหยิบหยิบนิ้วกลาง
นี่บ่ถึง
ค่ะบัดนี้นิ้วกลางบ่ถึงให้เอามืออีกฝั่งหนึ่งขยับใส่แมนนะ แล้วก็ค้างไว้นะคะ ประมาณ10วิอ่ะก็นิ้วก้อยได้ไหมเออยังไม่ได้ แล้วก็ฝึกเนาะถ้ามือปกตินะดูมือปกติเราเนาะถ้าปกติเราก็คือมีกำได้ แบได้ กางได้ หุบได้ แล้วก็หยิบได้ นี่ อันนี้คือท่าปกติ แล้วก็กระดกข้อมือขึ้นลงเนาะ กระดกข้อมือขึ้นลง แล้วก็ bye bye เนาะ
นี่มันแข็งอยู่นี่แข็ง
อันนี้ มันแข็งอยู่ เพราะว่าอันนี้ถอดเฝือกได้10วันนะคะกำลังฟื้นฟู
เออ